มาในชื่อชุด บทเพลงใบตอง พร้อมแล้วขอเสียงปรบมือค่ะ
ไทยคุณเริ่มแล้วค่ะที่ช่วยเชิญเชิญเลยค่ะเริ่มแล้วค่ะ ไม่ครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
Good evening, ladies and gentlemen. This show by Missus Tanupa Saitip presents the Banana Leaf Song, developed to enhance understanding and appreciation of Thai cultural plants,
จิมมี่ พี่ขุดดินไว้ให้แล้ว
especially
โอ เคเดี๋ยวหนู
the banana trees and banana leaves.
เป็นคน รดน้ำต้นไม้นะ
Through the concept of Isan music, it is presented through melodies and dance moves that are consistent with the dance terminologies.
โอเคได้เลย
The primary objectives of the Banana Leaf Song are: one. To raise awareness about cultural plants. Two. To let learners know the importance and value of banana trees and banana leaves in daily life, and let learners understand the benefits that can be derived from this plant.
อันนี้ ทำอะไรอยู่จ๊ะอ๋อกวาด บ้านครับ อ๋อจ้า
Three. To promote active learning. Four. The lyrics and the corresponding dance moves will help create a fun and engaging learning process, allowing learners to have stimulating and meaningful learning experiences. Five.
มวยไทยเป็นมวยไทย
To enhance and
โบราณหรือว่าสากล
ไป
develop the
จ๊ะ
กินข้าวเลยไหม โบราณครับ
analytical thinking skills of teachers
มาไปกินข้าวกันถึงเวลาแล้ว
by allowing teachers to apply creative teaching methods in real teaching contexts.
พี่แพมมีกับข้าวอะไรกินบ้างคะ
Six. To integrate the philosophy of the sufficiency economy.
มา จากไหนจ๊ะ
มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
The Banana Leaf Song also aims to integrate the
วันนี้มาเที่ยวงาน ไหมขอนแก่น มาดูการ
เล่นอะไรอ่ะ
concept of sufficiency economy
ปลูกก้านกล้วย
มากันกล้วยกับนี่
for everyone to understand and be aware of
น่า สนใจมาก ฉันจะพาเธอมาดูอัน นี้
sustainable use of resources,
น้องกำลังทำ
เฮ้ยพี่
which helps
กระทง
ในนี้มันมี
ใน
learners to
อะไร
การลอยของ
understand
บ้าง
ค่ำคืนนี้
self-reliance and doing valuable things.
เนี่ย กับข้าวเนี้ยจะมีห่อหมกแล้วก็ข้าวต้ม มัดแล้วก็ขนมเทียนแก้ว
And seven, to promote the conservation of Thai culture.
พี่มา ทำอะไรกินข้าวกันของโปรดพี่เลย
มาดูการทำ
The Banana Leaf Song aims to promote the
เดี๋ยวเราไปทำกระทงก่อนนะ
ประเพณีของที่นี่เป็น
conservation
โอเค
and
อย่างไร
ได้เลย
continuation of Thai culture
กินอิ่มกันแล้วใช่ไหม
จะมาจาก
by creating awareness of the way
ขอไปเก็บก่อน นะ
ได้เลย
of life and existing traditions by presenting it in a modern format that is accessible to people of all ages.
ดิฉันนางสาวธนุภาสายทิพย์
ฮัลโหล
ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเทศบาลสวนสนุก สำนักการศึกษาเทศบาลนครขอนแก่น
เล่นครับ
การศึกษา ระดับปริญญาตรี คณะนาฏศิลป์และดุริยางค์เอกละครพระ วิทยาลัยนาฏศิลป์กรมศิลปากร กรุงเทพมหานคร ระดับปริญญาโท คณะบริหารการศึกษา วิทยาลัยบัณฑิตเอเชียขอนแก่น ระดับปริญญาเอก การบริหารการศึกษา พี เอช ดี Education Administration มหาวิทยาลัยศรีปทุมขอนแก่น โปรแกรมเสริมสร้างสมรรถนะการจัดการเรียนรู้เชิงรุก
โห กว่าจะถึงนี่กี่โมงแล้วเนี่ยโคตรค่ำเลย
เพื่อส่งเสริมการคิดวิเคราะห์ของครู โรงเรียนสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ประมาณห้าหกโมงได้อ่ะเราโทรหา
หิวข้าว
การแสดงผลงานวิชาการ
แม่แม่บอกว่า มีงานอะไรนี่แหละที่วัดโอเคไปถ้างั้นเดี๋ยวเราพาแกไปที่บ้านเราก่อน
ฮีตวัฒนธรรมเพลงใบตอง เสนอ วัตถุประสงค์เหล่านี้จะช่วยให้การเดิมพันคุณค่าและความสำคัญของเพลงใบตองในด้านการศึกษา
โอเค เฮ้ยน้อง เขามีงานอะไรกันเหรอ
และวัฒนธรรมโดยเน้นให้เห็นถึงการเรียนรู้ที่มีส่วนร่วม
อ๋อ เดี๋ยวพาไปหาพี่แพมนะ
การพัฒนาทักษะต่างๆ และการ
พี่แพมพี่แพมมีคนมาหาเฮ้ยน้องแพมจำพี่ได้ไหม
นำแนวคิดเศรษฐกิจ มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน
จำได้สิพี่ไปไงมาไงเนี่ย
อ๋อพอดีพี่ปิดเทอมอ่ะก็เลยกลับบ้าน
ขอขอบพระคุณแรงบันดาลใจบุพการีครอบครัวสายทิพย์
อันนี้เพื่อนพี่นะจะมาอยู่สักสองสามวันอ่ะ
รองศาสตราจารย์ดรสุธรรมธรรมทัศนานนท์
ทำอะไรกันเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวตอนเย็นจะมีลอยกระทงอยู่แถวหลังวัด
ท่านอาจารย์ที่ปรึกษา วิทยาลัยบัณฑิตศึกษา
ทำเป็นด้วยเหรอคะ
ด้านการจัดการ มหาวิทยาลัยศรีปทุมวิทยาเขตขอนแก่น นายวันโชคชวดชัง
พี่หนูว่าเอากระเป๋าไปเก็บก่อนไหมเดี๋ยวมันจะ
ข้าราชการบำนาญ บัณฑิตพัฒนศิลป์
ไม่สะดวก
วิทยาลัยนาฏศิลป์จังหวัดกาฬสินธุ์
โอเคค่ะ
นายพร้อมรบคำมูล กอรมนปราชญ์ชาวบ้านครูข้างถนน โรงเรียนเทศบาลสวนสนุกสำนักการศึกษาเทศบาลนครขอนแก่น ท่านผู้ปกครองทุกท่านได้ให้การสนับสนุนเสมอมา โดยเฉพาะนักแสดงจากบ้านสายทิพย์นาฏศิลป์ ครูจิ๋มรำไทย จังหวัดขอนแก่น สุลบาอินดี้คอฟฟี่ สมาคมนักกีฬาเชิดสิงโตมังกรลูกเจ้าพ่อหลักเมืองขอนแก่น ร้านเฟิร์สสปอร์ตประตูน้ำขอนแก่น สมาคมมรดกไทย น้ำฟ้าประเทศเดนมาร์ก สถานทูตไทยณกรุงโคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์ก ผลผลิตบ้านสายทิพย์นาฏศิลป์ครูจิ๋มรำไทย ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการเผยแพร่วัฒนธรรมไทยทางทวีปยุโรป แถบสแกนดิเนเวีย เป็นผู้สนับสนุน และที่สำคัญยิ่งคือท่านผู้ปกครองทุกท่าน และนักแสดงที่น่ารักทุกคน นายนพชัยขุนทวงศ์ประธานชมรมคีตะมวยไทยจังหวัดขอนแก่น เอลิส การกีฬาแห่งประเทศไทย สนับสนุนการแต่งกายโรงเรียนบ้านนาคูพัฒนากรปปราอุปถัมภ์จังหวัดกาฬสินธุ์ผู้ใหญ่ใจดี คณะผู้บริหารโรงเรียน อบจ อบต เทศบาลสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ครุสภา กระทรวงศึกษาธิการ วัฒนธรรมจังหวัด ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด แม่แขกไม่แฝงให้ความอนุเคราะห์สนับสนุนการเผยแพร่ผลงานครั้งนี้ คณะทีมงานลูกหลานนครขอนแก่นกว่า สิบเก้า ชีวิต มีความยินดี รับเกี น้อมนำการแสดงละครย้อนยุคดิจิทัลผ่านตำนานวิถีชีวิตตั้งแต่เกิดจนตายกลิ่นอายวัฒนธรรม ให้วัฒนาสถาบันคงอยู่คู่ชาติไทย นำความปลาบปลื้มความหมายความสำคัญวัตถุประสงค์เพลงใบตองร้อยเรียงผ่านบทละครสั้นขึ้นเพื่อจัดแสดงในงานศิลปวัฒนธรรมณเวทีกลางของงานเทศกาลไหมนานาชาติประเพณีผูกเสี่ยวงานกาชาดจังหวัดขอนแก่นและงานขอนแก่นซอฟต์พาวเวอร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้พฤหัสบดีที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาขอเชิญทุกท่าน ผู้มีเกียรติทุกคนรับชมและรับฟังการแสดงชุด มหกรรมสร้างสรรค์การแสดงนาฏกรรมเทิดไถราชวงศ์จักรี มิ่งศิลป์พืชวัฒนธรรมบูชาครูเคียงคู่เพลงใบตอง ได้ณบัดนี้
มามาพวกเรามาสอนพี่ๆปฏิบัตินาฏยศัพท์กันเร็ว พี่เขาจะได้รำไทยสวยๆไม่กี่ท่าเอง แต่ก่อนจะต้อง ฝึกร้องเพลงให้ได้นะมีสองเพลงสั้นๆเพลงแรก จะจงจะทิงจงทิงต่อไปเพลงที่สองนะ ตุ๊บทิงทิง ตุ๊บทิงทิง เด็กๆเด็กๆไปกันเถอะ รีบไปห่อข้าวต้มมัดขนมเทียนแก้วพับใบตองทำพานบายศรีเตรียมทำกระทง ช่วย พี่แพมกันเร็วๆจะไม่ทัน ตอนนี้ฝนก็ใกล้จะตกแล้วเรามาเล่นเว็บใบตองกัน ออกัสออกัสวิ่งเล่นมาก้านกล้วยปืนก้านกล้วยมาใช่ไหมเนี่ยเนื้อตัวมอมแมมหมดแล้วไปอาบน้ำแต่งตัวเร็วจะได้ไปเที่ยวชมการแสดงเพลงใบตองต่อ เมื่อครู่มีรำมวยไทย ด้วยเห็นไหมอ่ะ ใช่ใช่เสียงฟ้าร้อง ฝนฝนฝนตกฝนตกแล้วเอาใบตองมาทำเป็นร่มกันฝนกันก่อนดีกว่าเร็ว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 ไป
โอนอขอเดชะ พระอาญามีพลเกลา มีพลเกลา ให้เฮาเกลากระหม่อมศิรการนอบน้อมพระจอมเจ้าของชาวไทย สุดใจบ่มีไผมาเทียมเท่า มาเทียมเท่าพวงเฮาไว้ชาวไทย อยู่ทางใดกะใสแจ้ง หุงใสแจ้งทั่วบ้านป่านพินทอง คุณขององค์ผู้มีพลพระองค์ไทย พระองค์ไทย ล้นหลายแนวโครงการนำแนวคิดพระราชทาน พระราชทานจนเมืองบ้านได้หุ่งเฮือง ทั่วเมืองหลักพ่อเพียงดำริไว้ ดำริไว้ ให้พอใจในต้นเฮาเศรษฐกิจสิคอยก้าวขยันไว้ให้อดทน เข้าโตและขั้นบ่ตกลงดินแห้งโอ้ยดินแห้งกะต้องแจ้งให้จักเรียมเหตุผลเทียมแต่ภาคฟ้า เทวาไทยแม่นพระองค์ ยังทรงให้มีดอนเคลื่อนขัน เคลื่อนขันกังหันชัยพัฒนาคู่กับป่ารักน้ำป่ารักน้ำซุ่มเย็นลำแก่พ้องไทย ดีลายซาใดๆก็ย่อยอง ก็ย่อยองขอประคองและลิงลำทศพิธราชธรรม ล้นลื่นลำพ่อหลวงเจ้าเพิ่นทรงมีเป็นสีไทยแท้เอ่ย รัชกาลที่สิบทรงสืบสานพระราชทานโครงการของพ่อหลวงให้สานต่อก่อประโยชน์ให้ไทยทั้งปวงดังปณิธานของพ่อหลวงราชบิดาพระภูมิพล
ลมเพลมไหวพัดแกว่งไกวใบตองวิว ลมเพลมไหวพัดแกว่งไกวใบตองวิวสายลมพัดโบกพลิ้วลอยละลิ้วสู่ไผ่งามสวยงามตายื่นออกมาคือการกองโบกพัดปลิวละคองใบตองก็เอ็นไหว ที่ชวนใบตองอ่อนอรชรงามจับใจ ใบตองที่แกว่งไกวประโยชน์ใจทั้งมากมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้บายสี แทนความสมบูรณ์อุดมดีได้ไหว ตองทั้งบูชาครูหรือถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง ทำกระทงลองให้เที่ยวท่องในวารี ไม่ต้องแต่งที่ยกเนื้อเตียงสายตาตะเพียนของเล่นยามนอนของเด็กนี้ คือสารกระเป๋าให้เราไว้ใช้ได้อย่างดี เกษตรอินทรีย์บดเป็นอาหารให้โคสุกร เห็นตาสะอ้อนประโยชน์ใบตองนานาประการ นำมาห่ออาหารทำเป็นกระทงมองไปตอง ห่อข้าวให้พี่น้องไปทำนาแต่ช้านานห่อทำข้าวต้มมัดกับของที่ปัดให้เข้ากันหรือห่อปลาร้า อาหารโบราณบ้านเฮา พ่อหลวงไทยในรัชกาลที่เก้า คอยส่งเสริมเราอยู่กินใช้ให้พอเพียง ไม่ปลูกกล้วยเอาไว้เพื่อเป็นพืชหมุนเวียนประโยชน์อนันต์ต้นกันทั้งใบตอง ค่าในใบตองพี่น้องเฮาให้จดจำ พืชวัฒนธรรมผูกเคียงคำชูชาติไทย มารวมใจรักษาสืบสานให้นานไว้ใบตองไทยส่งเสริมปลูกให้ตราบนาน จงร่วมใจรักษาสืบสานให้นานไว้ใบตองไทยส่งเสริมสืบไปตลอดกาล จงร่วมใจรักษาสืบสานให้นานไว้ใบตองไทยส่งเสริมสืบไปตลอดกาล
เราจะสืบสานรักษาต่อยอดและปกครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งประชาทั่วทานตราบนานแสนนานตลอดไป นี่คือปฐมราชโองการและความห่วงใย ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เฮามีสุขทุกวันนี้ ราชวงศ์จักรีได้นำไทย ทุกพระองค์ทรงห่วงใย เสด็จไกลไกลทั่วไทยแหลมทอง วอนพระศรีรัตน์แก้วเสด็จแล้วไปคุ้มครอง พระจักรีวงศ์ให้เรื่องรองน้อมแทบบาทภักดี องค์มิ่งสีของชาวไทยทรงพระเจริญ
และขอขอบคุณนักแสดง เด็กหญิง สุภพันธ์นวดีศรีลุน เด็กชายธนวินตราการจันทร์ เด็กหญิงพิมวลันคล้ายเจียว เด็กชายจิรายุศรีบุญเรือง เด็กหญิงวรพิชา